เพนกวินฮ่องเต้ฮ่องเต้เพนกวิน
มาเฮ้ย มาเฮ้ยกูเซฟนะ
ห้องเต้จักรพรรดิ
เลเมสติก คอมพลีทไอเทม
ห้องเต้จักรพรรดิไง
ดัมมี่ ผมเอาปั่นๆเลยแล้วกันบัมมี่ดามีมาตะปักกุ้งกุ้ง
นี้ดีกว่ามั้งเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยตัวเลือกเนี่ย
เอออะไร
เขาเอาปั่นๆกันละกัน
เพิ่งเล่นเพิ่งรู้ว่ามันสุ่มไอ้นี่ใหม่ได้เว้ยกล้องไอ้ที่แบบตัวเลือกเป็นการ์ดอะไอ้จากที่มันบัฟให้เราเหลืออะไรพวกเนี้ย
มารีได้ รีได้รอบหนึ่งแต่ละช่อง มี
ไอ้เหี้ย
ใช่
สามช่องก็รีได้หมดอ่ะอืมถ้าไม่ถ้าเป็นโต
กูก็นั่งเลือก กูเล่นตามมี
อ้าวมึงเพิ่ง
ซาเต
ตามเกิดมาตลอดเลย
รู้อ่ะ มึงเพิ่งรู้อ่ะ
เออเขาบอกเพิ่งรู้อ่ะ เพิ่งรู้คนเดียว
เออกูเพิ่งรู้
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูเล่นมากูเพิ่งรู้เนี่ยไอ้เหี้ย
มันกดรีข้างล่างอะ
ไอ้เหี้ยกูบ่นทุกรอบเอาบัฟเหี้ยอะไรไม่ได้เข้าอะไรกับกูเลย
อืม
รีได้ไงเนาะ
ก็เออไงกูก็เพิ่งรู้นะเพิ่งรู้ตอนในคอมมันกดอะไอ้เหี้ยตอนมันเล่นในคอมอะกูนั่งดูอะไอ้เหี้ยมันกดได้เหรอวะ
ไอ้เลยอย่าของแล้ว
ชิบหายไม่เอา
เจ็บผ่าแล้วน้ำซุปไม่อร่อยอะไร ไปเลยไปเลยลูกแฮะ วันนี้ต้องได้บี้คง
ได้เหรอวะ
บี้คงบี้คงเอาขับรถซิบี้คง
ทางอ่ะแล้วหรอไม่มีทางอ่ะ
ดามีมาตาฟักกิ้งคู่ อ่ารีไอเทมจาก
อุ้ยอันนี้ดีว่ะ
ชิ้นแรกเลยรีไอเทม บูบาบว้าว บูบาบมานาสูงสุดลดลงสิบหน่วยผู้สวมใส่ จะโค่นล้มศัตรูได้จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบสองวินาที อุ้ยเส้นตึงเส้นตึง อ่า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  มันเป็นจังใดนะ บูบาบ บูบาบแบบเด้งเด้งพลังแห่งแสง
รับพลังแห่งเสียง
อู้ มานาแล้วก็ชอบได้อยู่แล้วครับอุ้ยเจนี่โกเลยนะครับเนโกคุง
อยากหาเกม อยาก อยาก โอ้ยไอ้กล้องโกงเกินไอ้เหี้ย
อุ้ยทรินิตี้ฟอร์สอ่ะ
อะไรเนี่ยกบเบิร์นอีกเหรอ
เราทินิตี้ฟอร์สมาทำไม
กบเบิร์นกับดิสโก้ว้าว
ตัวแดนแดนแดนทูอยู่เอเอหัวมึงมีตัวสามบ้าทไอ้เหี้ย
เอ้ย อ่าใส่ไอ้นี่ให้ก็ได้อ่ะ
ใส่อันนี้ได้นะ
หัว
อุ้ยเลือดเด้งเลยนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ย
โอ้โหแล้วไอเทมแทงแสง
ไอ้เหี้ยโอ้
โอ้ยเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ
แม่งเต็มเลยไอ ไอเซ็ตเนี่ย
ไอ้
เกมอาจจะเปลี่ยน
เกินไป
อะไรนะ
เล็กน้อย
แล้วขอรับ
เกมอาจจะเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
โอ้โอ้ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเลย
บัง เฮ้ยเหลืออยู่โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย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 
เรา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 ป้าผู
เฮ้ย
เออ
หาย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยอย่าใส่ไอเทมมา
บัตรบัตรแบบอืมชาร์จมานานแล้วครับน้อง
อีเคียหน้ากูเบี้ยวเลยสัตว์
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยน
อืมอืม
ไอ้เฮียแล้วมันสุ่มของดีด้วยนะไอ้สัตว์แหมแบบของเลือดมาเป็นบาร์โค้ดเลยไอ้เฮียต้นเกม
ะ
สุด
ได้ทีนี้ที่ฟอร์สสองอันก็เจ๋งแล้ว
ๆยิงลิงด้วยครับผม
ใส่ให้ใครดีวะมันเหมาะกับใครวะกูไม่รู้อ่ะ
เหมาะกับพวกตัวหลวงอ่ะพวกอากาลิอ่ะมันบวกมานาบวกจ้างเลยอ่ะ
อ้าวไอ้เฮียโดมันเล่นบิวนรกว่ะไอ้เฮียแอนนี่มันมาอีกแล้วเนี่ย
อีกแล้วเหรอครับโอ้
มึงโดนเยสตูดแน่
มาก็
มึงโดนเยสตูดแน่
มาพักเลยโดยเยสูแน่
โอ้ยสัตว์ เออถึกจังวะ
คืออย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแฮดเลนเนอร์ไง แหมแหมบอกถึกจังวะไอ้เหี้ย ไอ้ยาโมโม่อะ
Motherfucking cool
ถึกจังเลยโอ้โหเนี่ยถึกจังเลยเฮียนี่ไงนี่ไงนี่ไงปลาใหญ่เลยสัตว์ไฟมึงเนี่ยเอาปลาใหญ่เลยไอ้เฮีย กระบองยัดตูดเลยครับ
ยาตู้เลยครับ
เออรู้จักคาลิก
พี่ก็เลือกเออนะ
คาลิกมันก็แข็งเกินมันยืนมันยืนลบหลู่กูให้ได้ไอ้ก๊อฟ
จริงพี่พี่ว่าไงผมว่างั้น
ไอ้แค่ในเกม พี่ว่าไงผม
Recaption
ขายแดกนะ
ลง มาหน้าก็ อะไรก็ได้ไอเทมมันสุ่มอยู่แล้ว Make me hurt you Let's get the party
บิ๊ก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 ช็อตบิ๊กช็อตมันโดน nerf นี่หว่าใช่ป่ะครับ
ใช
ที่กูดูอะ
่ โดน nerf ครับ
โคกิออกมายืนเล่นเฉยๆยืนทำทรง
เจอแสงชัยอะครับจาน
แอนนี่อะเดอแอนนี่ฆ่าแน่มึงอะ
อ่า ผมไม่ชอบเลย ผมกลัว ฮะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ fuck อ่า
ลาแล้ว
ลาลา
ลาแล้ว เปิดฟังได้นะคอปเพลงฮอปเนี่ย
อีกแล้ว
ฮอป
วังกระโดดตาสองอีกแล้วนะ
เฮ้ยไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ยคนละเพลงแล้ว
<laughs> อย่างชอบอะ โดตาโดตาสอง
ปีซีดีฮาดีดันตาเซราเลตาโดตา อูโซปีโซปี
อะไรนะ ใช่เหรอวะ
เออ
เย้
ปีซีดีฮาดีลันตาเซราเลตาโดตา อายุมา
<laughs> อย่างชอบ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า โอลาลีดามงตา อืม มานา มานาแบบเติงเติง
อืม
ยิงตาปูมามิงกุง
อามูมูสิบดาว
Alright, let's do this. Happy. Slow down. Hello. เด็กเด็กเด็ก
ลีดเดอร์โคตรกากไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่เขาจะเล่นอาร์เคดว่ะ นี่ไงนี่ไงใครสามาแล้วใครสามาปิ๊บนี่ ว่างเงินแตกไม่แตกว่ะเหี้ยมันโอกาสเหี้ยมากเลย อืม
โอโลโตมามิงกง
ใครสาเต้นใครสาเต้น
แสงชัยเขาเล่นอะไรวะไม่ลบเลย
เออก็มันเล่นบิวแอนนี่ไงเหี้ย เนี่ย
โดนยีจืด
เอ้ยล้มแล้วเว้ยมันโดนแล้วเว้ยมันโดนแล้วเว้ยมันโดนแล้วเว้ย
โดนข่าวเดเวอร์หลวงอ่ะ อ่าฮ่าฮ่า
เค ดี เอ เอามาจูนหน่อยว่ากู
ฮ่า อาสตี
อุ้ยเนโก้เกินนี่ อะไรนะอีเวลีนอะไรของเขาน่ะ
เอเบรีนแซ่บๆอะครับทอร์
อืมดูดิโหดูดิ ดูดิเอาเลยมันโยนสตันนี่ สู้เขาสู้อีแกสู้อีแกโอ้โหกูเป็นลูกอมไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้
อ่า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  ไหวหรือเปล่าครับพี่ชาย
ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่อีเวลีนเขาสามดาวแล้ว
อืม ต้องสู้สิครับไม่สู้ได้แย่นะครับน้องๆต้องสู้ครับ
สู้อยู่แล้ว กูสู้อยู่แล้ว
เอาฝาชนหลังเลย
หลังชนฝาเปล่า
เอาล่ะ
มันมันสั้นสั้น
เอาโทษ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 จำผิดจำผิด
เกิดเป็นทาลิกต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
<laughs>
อะไรวะ
เอออย่างชอบเลย
โอ้ยกล้องมึงไม่ลดเลยนะกล้องนะนี่
โอ้ยทีทีที่ฟอนสองอันโอ้โหบัดซบจริง
โอ้ไอ้เกี้ยมึงดูนักหมัดหัวกระดองมึงนี้น่ะต่อยกูตายเลยทีละตัวทีละตัวเลือดไม่ลดเลยนะ ดูนี่น่ะโอ้ย
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย เออเออทำทำไปห้า
เออ
เออ
ยิงมันโอ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอลาฟไอ้เหี้ยไปไกลๆดิ โอ้ยตายเลยไอ้เหี้ยปากก้อนหินใส่เหี้ยปากก้อนหินใส่
ไอ้ เป็นก้อนหินเพื่อน
<laughs> สนุกใจ
เฮ้ยกูเหลือแปดแล้วนะเนี่ยเหี้ยฮัลโหล
เฮ้ยกูจะแตกเลยเหรอครับโอ้
แปดเป็น เออกูจะกูใกล้จะแตกแล้ว
เจ็บจีแต่น้อง
ต้องหาเฮดเรเดอร์คนใหม่ไว้เหี้ย
ๆทำไงดีจ๊ะ
ขายแล้วทาลิกระโปงแมวเนี่ย อืมเป็นอี
I'm dancing.
ทำของเวทให้น้องใส่นี่ไหม
I'm dancing happy
ยังไม่มี เนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝัน
เคยวิ่งตามความฝัน Oh yeah
อ้อนอยู่อันหนึ่งว่ะเอาไว้ใส่ให้ใครดู ไม่มีตัวเวทซะด้วยดิ
อ่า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 
ให้ธนูอะไรมาเยอะแยะวะ
อืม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  อืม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  มาด้วยก็มาสแตน
Careful, this packs a wallop.
อ่ะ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 
เนี่ยรายงานตัวด่วน เนโกะนี่หว่า
อืม อืมโหแซ่บแซ่บ อืมไม่ทันนะครับ แมว This is the end. โอ้
เรื่องข้าวมูดูอ่ะ
ตือเดือเดือเดือตือตอตาราราราตาตาตา อืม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  This is the end motherfucking cool
I'm dancing.
Happy Rup room.
โอ้โหดเกินพี่ชายอะไรกันเนี่ย
<laughs>
ยังไม่ถามดาวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแตกแล้วกูจะแตกแล้ว
เมื่อกูบัฟมาเฉยเลย บัดซบ
บาโซไปละครับ All shadow in the spotlight.
ต่อไปส่งคาถาเวทให้นาคนละอัน
อืมฮึ
กูจะตายแล้วไอ้คอป
ทำไงดีอาจารย์
กูไม่มีอะไรเลย
ได้แต่นั่งทำใจ
ช่วยด้วยคอปช่วยด้วย
ไปอย่างช้าช้า ไม่ส่ง ไม่ส่ง
อันนี้ตลาดการค้าไอ้เหี้ย
ได้บูบัฟมาแจมแจมบ้าบี้เอารถพี่ เย้
เดี๋ยวมาแอนครับ
เอากูโดนดับเอ้ยคะแนนกูลดแล้ว
อีเหี้ย กูตายเลย
วิ ว
ตัวมันไม่มีเลยว่ะตานี้แม่งแบบอัปยศมากไอ้เหี้ย
หายป๊อปป๊อปทรี
ไอ้โด่งจะตายแล้วนะ โด่งบอกกูไม่ตายหรอกแต่มาเจอกูฟื้น
อืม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 
จังหวะนี้ จังหวะนี้โด่งจะสวน
เจอวันนี้โด่งกระสุนนะครับ
ไอไอที่ ที่เท่าไหร่ที่ห้าแม่งเอาเรื่องวะ
จัดแจ่มจ้นเลยครับ
ไอ้เหี้ยสู้มึงไม่ได้หรอกไอ้กล้อง ดักมากมึงอะ
โอ้โหกูโดนกูโดนมันดับไฟเนี่ย
เรียกเคลือบแสงก่อน
ไฟร้อนร้อนก็โดนหยุดจนได้นะว่าจริง
นับนับหมัดสามดาวแล้วกันนะอ่ะ
อืม
โอ้โหเลือดหกพันกว่าเอง
ไอ้เหี้ยได้นี่เนี่ยมึงได้บูบับด้วยต่อยไม่พักก็สับกระส่ายไอ้เหี้ย
กระซาบกระซายเราเอ้ยโอ้
ไม่เป็นไรนั่งเล่นสวิตช์หลอกก็ได้สวิตช์
อะใช่
หายตรง
อุ้ยเจอมิสเตอร์โดงคู่
ไอ้กล้องเจอเนโกะอะ เจเนโกะอะ
หลงคู่ โอ้ยเหี้ยต่อยเอาต่อยเอาเลยครับ
อืม ต่อยต่อยไปแป๊บบูบับก็เด้งขึ้นเรื่อยๆเลือดแม่งก็จะเต็มแล้วแล้วก็ต่อยสวนปั๊มเขาก็ตายอีก
ตัวกูเริ่มเริ่มหายไปเรื่อยแล้ว
เอาล่ะบีบอีกหนึ่งคนนะครับบัม
เลือดมันกลับมาเต็มแล้วน่ะ เลือดมันกลับมาเต็มแล้วน่ะ
เฮ้ยตัวเดียว
<laughs> บีไม่พักวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ในบีบันเพลิน
เอ้ย
ว้าว
เอ้ยเอ้ยต่อยไม่ตาย
เขาก็ดูด
เออ
เขาก็ดูดเลือดว่ะ
เออ
ลมทั้งยืน
พูดแล้ว พูดแล้วเศร้า
กระเดาไปทำไม
เฮ้ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เออาเดาอีกแล้ว
เนี่ยมันใช่ที่ไหนกันเล่าเยอะ
sorry sorry กันเนกันเนกันจะปากจะปาก
มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่า Y Y Y X Y Y Y X Y Y Y X เอาคอมโบนี่แหละ
I'm dancing, happy.
Happy
มาเล่นในใจฉันเป็น
Come at me come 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 at me
หมายฮอทันสอดโอ้ย
โอ้ยไม่สวย
โง่นะมา
นี่กูมาแต่ปัว
มิวทูมันใช้ท่าแฟตนี่กูไปแล้ว
Oh my god โอ้ยกระทัดลงทัน
ทำอะไรเนี่ยโอ้ยนักหมัด
โอ้ยกล้องนั้น
ตามมันสหาย
มันมีโซน่าว่ะเฮีย ปื๊ดมันจะย่ำพื้นแล้วเฮีย
โดนหน้าแล้วไงวะ นักหมัดกูจะเป็นนักตายอยู่
ระเบิดพิฆาตวิว
นักหมัดมึงเอาเรื่องนักหมัดมึงเอาเรื่องจัดไอ้เหี้ยแล้วกาการดูดเลือดเฉยเลยสัตว์อันนั้นคือกาการมึง
แต่ตายไป เออเฮือโดด แต่การยังไม่สามดาวเลยโอ้โหโคตรเซ็งอ่ะ
โคเซ
เย็ด
โคตรเอา
เย็ดเคเอาว่ะไอ้เหี้ย
Let's dance
อะไรตัวเหรอวะ เดี๋ยวกันนะ
คิมูคิมูคิมูจิ
เอาอากาศลงมา
อ๋อ baby you are my
เฮ้ยไอ้คอปคะแนนมันเยอะจังวะ
โฮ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 
เออเฮีย มันเล่นมันเล่นเสกของไงเสกของให้แอนนี่นะ
ไม่ก็วะ
ทำไมนายทำอย่างนั้นวะ
เฮ้ย อืม sorry
เสกของ ขายนี่ที่อูกอดเด็กเอ้ยไม่ใช่โยลิกอะมึงไม่ได้ใช้ของขายให้กล้องไอ้กล้องมันจะทำสามดาวนะ
มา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  ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออะไรหรอกดูดูมาดูดิเนี่ย
ดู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 จะทำทำไมถึงทำกับฉันได้
เนี่ยสามดาวแล้วครับ
เอ้
โดน
ยกูโดนแล้วโอ้ยกูโดนแล้วไม่นะ
ใช้สามดาววะ
อูโยลิกมึงอะ
เดี๋ยวดิกูสองดาวเอง
เออกูเออโดนว่ะกล้องมึงโดนแล้วมึงโดนคนเสกของแล้ว
โอ้ย Vaccine Man เออ
เขาเล่นเป็น Hyperpop อะ
Hyperpop สามครับผม
มันจะโยนลูกบอลใส่กูอีก
มันโยนมันโยนไม่พับ
จะเหลือเหรอเฮ้ยทำไมแถบสีแดงเริ่มหายไปอะ
มันโยน
แถบสีแดงมากไป
เออ นี่โอลาฟมึงหลุดเข้ามาแล้วโอ้โหแต่ก็คาแนนนี้ไม่ไหวไว้กล้อง
โอ้โหโอ้โหเหี้ยอะไรนะโอ้ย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 
เออเดี๋ยวไล่ดูไล่
ปลาของ
skill นี่
ปลาของเล่นไม่พัก
โอ้ย แถบสีแดงมันเริ่มมาว่ะ
จบแล้วมันจบแล้วการการดูดเลือด อุ้ย
โดนลูกโอไมซา
โอ้ยกลายเป็นลูกอมเฉยเลย
โอ้ยกวย
เออ
กวยเสกของเสกของกวยเสกของ
สิ นี่มันไฮเพื่อน โอ้ my god
เล่นเหี้ยไม่มีตัวห้าดาวเลยเนี่ย
ห้าบาทห้าบาทไอ้เหี้ย
เออว่ะ
เดี๋ยวคนเขาก็ผวากันหมดไอ้เหี้ยห้าดาวมาจากไหนเนี่ย
This is the
ใช้พอตายก็
end.
มิวทูมันวาร์ปไปไหนวะ
อ้าว ไอ้ตรงออกอ่ะ
ผมได้หา
ตรงแตกไปแล้ว ดีดงแตกไปแล้ว
งานลองต่อหูฟังไหมฮะ เปิดต่อไม้สองตัวเลยจะได้แบบอยากฟังเสียงหลอกๆมึงอ่ะ
รอรอแล้วจ้าเฮ้ยจัดมา
อืม
น่าจะแพ้แล้วแหละ
แพ้ใครอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแม่งเดือดจัดอุ้ยหายเลยผมหายผมหายไปไหน
เออตายแล้วเออมันไททันสองอัน
เออเจ็บจี๊ดนะ
ที่สาม
ผมต้านสุดๆแล้ว
ตีมาต้องนานมาแพ้อย่างเงี้ย ไม่มีตัว damage
รับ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  Let's go to cute party ho ho อืมมาก็สับหมดเลยซีซาร์ ซีซาร์จะจัดแทงกูละลายเป็นครีร้อยฟรี โอ้ my god หยุดนะโอ้ยป่าไม่พักเลยโอ้โหโอ้ โห กูชนะตั้งหากล่ะโดนบี้ไปซะ <laughs>
ไม่ได้เอาขับมอเตอร์ไซค์ชนอย่างนั้นนะมันเอาตะขอเกี่ยวนะเว้ย
สวยยอดเลยชนะวันแรกวันนี้
แต่ทีนี้มัน